สื่อการสอนในรูปแบบ video รายวิชาศิลปะดิจิทัลเพื่อการสอน สอนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิสิฐ ตั้งพรประเสริฐ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร จัดทำโดยนางสาวดรัลพร สุดวัดแก้ว หกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองเก้า และนางสาวลัลนา อินต๊ะอุ่นวงศ์ หกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสามหก โดยแนวคิดของภาพชิ้นนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความเหลื่อมล้ำทางสังคม บางคนต้องสู้เพื่ออยู่ สู้เพื่อให้ได้อยู่ในเมืองที่มีแสงสีและตึกสูงๆ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ Poster Cinematic จาก Photoshop แบบง่ายๆ ขั้นตอนแรกเลือกภาพพื้นหลังแบบที่ต้องการ ถัดมาเราจะเลือกตัวละครหลักและแทรกไฟล์เข้ามาใน Photoshop แล้วเราจะใช้เครื่องมือ Magic Wand ในการตัดรูป และใช้ Magic Eraser Tool ในการตัดส่วนเกินออก หลังจากนั้นอาจจะใช้ Brush Tool ในการเพิ่มแสงสีเงาและเลือกสีตามใจชอบ เราจะนำ layer ตัวละครหลักมาไว้บน layer พื้นหลัง ใส่แท็กข้อความเป็นชื่อเรื่องและจัดวางองค์ประกอบตามใจชอบ Finish Look ก็จะได้ภาพเท่ๆแบบนี้เลย